ส่วนที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะก็ได้นำพสกนิกรทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ที่วัดสำโรงระวีตำบลศรีแก้วอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงษ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ประจำเดือนกันยายน 2567 ซึ่งก็มีพระวชิโรปการเจ้าอาวาสวัดเพียนามรองเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ซึ่งกระจัดขึ้นเป็นเทื่อที่เก่าตามมติมหาเถรสมาคมครั้งที่ 26/2566 ที่ได้เห็นชอบและก็ขอให้ทั่วประเทศจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตลอดทั้งปีจำนวน 12 ครั้งหรือว่าเดือนละ 1 ครั้งจังหวัดศรีสะเกษก็ได้ร่วมกับทางคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษและก็ทุกภาคส่วนราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นสถานศึกษาตลอดจนพ่อค้าประชาชนร่วมจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และก็เจริญจิตภาวนาเป็นการร่วมใจทำความดีตามหลักพระพุทธศาสนาหรือหลักบวรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งก็มีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการฝ่ายท้องที่ท้องถิ่นเด็กนักเรียนนักศึกษานะคะตลอดจนพ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกันค่ะ